มืดมาเลยเมื่อกี้ เออแล้วไม่ขึ้นมากับเราด้วยนะ มึนจัดอะ เออกลับมาไล่ชนเราเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้มีสักไฟต์อะตรงเนี้ย กับผู้หญิงนี่กูเก่งด้วยเลย
แล้วทำไมเขาไม่ขึ้นกับเราวะน้องขึ้นกับพี่ดิโห
โถน้องไว้ก่อนเลย โอ้โห ตาบอดป่าวะมึงว่าคนที่เนี่ย
จริง ไอ้เหี้ยกูชินละ
<laughs>
ไอ้เรื่องขับรถเนี่ยไอ้เหี้ย
เอ้าไฟเอายัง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  โอ้ย ยืนกันชมพูเลย
โอ้โห
ตอนแรกกูนึกว่าสีขาว มาอังวะน้ำมันเฮดอะ ยัง
มองไม่เห็นวะกู
มาหนึ่ง โห
อ๋อเนี่ย
โหไอสามปรับสุดอีกแล้วเอาอีกแล้วออกฤทธิ์อีกแล้วไอสามปรับสุด เนี่ยเดี๋ยวยืนเนี่ย เนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ตรงนี้ หาย
น้องเขาไม่มีเพื่อนมานี่ โอ้มันไปโอ้มันไปนู่นว่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวรอคนมานี่ก่อนนะเราเห็นอยู่มั้งเนี่ย
โอเค เห็นนะผมเห็นผมเห็นปกติ
โอเคได้ไม่โดนเขาไล่ด้วยฮะ
ใช่
ได้ไม่ชนะรัวมาด้วยดิ
ชนะเพื่อนชนะรัวจัดเลย
ไอ้เหี้ยนั่นยังอยู่ใช่ปะแก๊งเอเดอะ
อยู่ไหมไม่รู้เพราะว่าเมื่อวานก่อน
ก็ปกติโปโลไม่ค่อยพูด
เมื่อวาน
มานั่งนี่
หรอ
<laughs> มานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งนี่
ก เอ้ยเสียงมันมันอู้อีอู้อีกูไม่บางคนวะ
เฮ้ย
อืม
สวัสดีครับพี่ชาย
เออ
เดี๋ยวครับ
สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวครับผม
อ้าวไม่อยู่ในประเทศแล้วเหรอไอ้เจ๊
ลืมน้องแล้วมั้งนี่เอา
ไม่ออกมาแล้วช่วยส่ง story ออกมาแล้ว
เฮิร์นน่ะเฮียอย่างอย่างกับ จอห์นวิกไอ้เฮีย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นเจ้า
ตอนนี้เฮียอะไร
เขาจ้างไปฆ่า คุยเขาจ้างไปฆ่าหรือจ้างไปสุยวะกูถามจริงเนี่ยอ่ะกูถามตรงๆเลยนะ
โอ้โห แซวแรงเกิน
ไอ้เฮียรถนี่นั่งแล้วปวดหลังว่ะ
ชนะนะ
นี่เด็ ดูตัวหลังนี่นั่งโคตรปวดหลังอะไอ้อะไปไหนไกลๆก็ไม่ไปด้วยนะเอารถคันนี้ไปอะออกทริปอะ
อ้าว เลือกเหรอ
เอามึงดูคนหลังนั่งดิไอ้เฮีย
เอาเลือกเหรอเดี๋ยวนี้เลือกเหรอ
โอ้โหเลือกเถอะสุขภาพชีวิตตัวเองอะมึงดูดิคนนั่งเนี่ย
มึงคิดว่ามึงคาดผมแล้วมึงจะน่ารักขึ้นเหรอกูตบหน้าเลยสัตว์
ไม่ได้คาด เขาเรียกว่าการการลงการลงเว้ย
วันนี้วันอะไร อะไร วันนี้วันอะไร
วันเบิร์ดวันเบิร์ดคิววันเบิร์ดคิวซีซี
วันนี้วันอะไร
วันเบิร์ดเคซีซี เขาตีกันแล้วเหรอ
อ๋อพูดยังพูดไม่จบเมื่อวานกูก็ไปไปบอกมันนั่นแหละเพื่อนอ๋อแต่คุยกันแหละ
แป๊บนึง ตาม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 ใหญ่พี่ฝั่งน้องชายน้องชายพี่รุดได้ประเทศใหญ่พี่ฝั่งโอเคเป้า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 โอเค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 สวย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  ไม่ต้องตอบไม่ต้องตอบกูคุยคนเดียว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 
เฮ้ยแม่งเอ้ย อะไรมันก็พูดแต่มาบอกไม่เป็นไรใจไม่เป็นไรไม่เป็นที่อะไรเป็นที่อะไรเออคนที่ด่ามึงอะ
อ๋อ คนที่ด่ากู
คนที่ด่ากูมันไม่มีจริงและกูไม่คุยกับพวกตัวปิง
ก็ปกติเจ็ดไม่ค่อยพูดหรอก เอ้ยจุกแบบเอ็มดียัง
ออกที่อะไรมึงเห็นกูใส่สูทอะไรนี่มึงดูดิมึงก็ถามกูนะ
อ้าวเขาบอกเคลียร์สล็อตใหญ่ไปนะ มึงใช่ไหมเนี่ย
กูไม่รู้เขากูไม่ได้เข้ามาเลย
มึง
มึงใช่
เมื่อวาน
เลี่ยม
ไหมเนี่ยมึงใช่ไหมเนี่ย
เมื่อวาน เมื่อวานกูก็เมื่อวานกูก็กำลังจะเข้าไปคอมก็พังคอมกูทำการ์ดจอพังไปสองตัวละ
ไม่น่าจะอยู่ที่คอมนะ
ไม่มันมันเป็นไอ้นี่พื้นมันแบบยวบยาบไปพื้นแบบที่ test ของพี่เปาอะแล้วแบบว่าการ์ดจอกูมันกระแทกอะสามศูนย์เก้าศูนย์ก็พังสามศูนย์แปดศูนย์ทีไอของพี่นั่นก็พังเขาเพิ่งเปลี่ยนให้กูเมื่อวานแต่ว่า Windows กูพัง
ครับผมถองเท้าแล้วถองเท้าแล้วถองเท้าแล้ว
แต่กูยังไม่ได้เข้าไปเล่น แต่กูยังไม่ได้เข้าไปเล่นไง
ถองเท้าด้วยโปโล
พี่เปาปวดหัวเติกเลยอะไอ้อะตัวผ่านการ์ดจอ
ถองเท้าด้วยถองเท้า เอาทำไม ก็มึงทำของเขาพังไง
อ้าวก็กูทำของเขาพังไงเขาเลยปวดหัว
แล้วทำไมไม่เอาวางที่พื้นดีๆล่ะ
เออ
ทำไมต้องวางทำไมทำไมต้องวางบนโต๊ะ
ไม่นี่พื้นก็เหมือนกันมันก็เหมือนกัน ไม่บนโต๊ะอะตรง
อ๋ออ๋อมันเป็นมันเป็นคอนเทนเนอร์นี่หว่าไอ้นั่นอะ
เออมันเป็นพื้นข้างล่างอะยวบยาบยวบยาบอะ
แล้วทำไมมึงไม่ไปวางห้องข้างนอกอะแล้วต่อสายเอาเหมือนที่
เออ
มันวางยังไงวะ
เจ๊ต่อไมค์เวลาด่าคนอะ
เออ
ต่อไมค์ไปเข้าห้องน้ำอะ
ใช่
ห้ามดับอะดับคือแพ้ไง
ไวเลสเหรอไม่ได้ไวเลสเหรอ
ไม่ wireless ไม่ wireless สายเลยไม่สายเลย
ไม่ได้ไม่เลย สายยาวสายยาวสายกูยาว
โอ้ยอะ
สายสิบเมตรพวกกู
มึงก็
สามสิบ
อะแต่ก่อน
ติดเชื้อเกินมึงก็ติดเชื้อเกินด่ากันไปไอ้เหี้ย
เมตรอะ เอาเมื่อก่อนไง เมื่อก่อนก็อย่างนี้แหละ
เดี๋ยวไปลงแล้วลงแล้ว
เออเอาลงว่าลงว่าวู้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 
ไม่เป็นไร
เอา ดีใจเนาะ
ดีใจเรื่องเขายังไม่ได้ตีกันเลย
เอาไอ้เหี้ยก็ดีใจที่มันตีกันนี่ไงไอ้สัตว์ ได้น้องมันจะได้กลับมาไง จะได้เป็นหัวเมืองสักที
พี่เจษพี่ชาย
ถ้ามันชนะเอสเอสนี่คือจบเลยปะ
ว่าไงน้อง
อย่าเพิ่งเพิ่งอันนี้
ก็เหลือสเต็ปโหด
เหลือใช่เพื่อนอะไรนะโปโล
เหลือน้องเขือ ไดมอนด์เฮดไม่ใช่ผี
โปโลพูดว่าอะไรนะ
เอส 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 จะหนีทำไม
อ่ะโดน
เปล่าเปล่าพี่ชาย happy birthday ย้อนหลังพี่ชาย
กูกล้าพูดว่า
อ่าไม่ใช่
fight แรก เอส เอสได้อะกูพูดตรงเลย
ส่งส่งไปแล้วพี่ชายส่งไปแล้ว
ครับ
มีใครเล่นบ้านบ้านเป็นบ้านบ้านแดกบ้านรถแดกรถกับกูไหมเอาไหม
มาดิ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 
เอาอย่างเงี้ย
กูไม่มีรถนะกูแดกรถมึงฟรีนะ
มาดิมาดิกูเล่นกูเล่นมาดิกูเล่นกูเล่นมาดิ
อ่ะกูแดกรถมึงฟรีนะ
มันนั่นอีกแล้ว
แต่ว่ากูไม่มีรถให้กูแดกนะ เห็นป่ะเอเอกินครับ
อ้าวจุก
เอกินเต็มครับ
จุกเกมยังไม่จบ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 มึงดูดีๆมึงดูดีๆ
บอกแล้วไฟแรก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  จบแล้วครับ มันจบแล้วครับ
นะ
เกมยังไม่จบ
ยังไม่จบ
ขยับพื้นที่หน่อยครับ
ขยับมาไปไหนครับ
ขยับข้างหลังสักนิดนึงก็ได้ครับ
อ่าครับนิดนึงนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ไม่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 
ขอโทษครับ
ขอโทษนะ
สักนิดนึงครับ
วีเอ็ดแม่งเล่นแม่งเล่นโคตรอ่ะ
โคตรโหดโคตรมา
โคตร โคตรดีโคตรโหดอ่ะมันดูดิมันคุมศพอ่ะ
ฮัลโหลครับจะพื้นที่หน่อยนะคร
ออกคัรับผมกำลังออกครับผมกำลังจะออกครับถอยถอยหน่อยครับผมกำลังจะถอยออกครับ
บจะพื้นที่หน่อยนะครับ
ผมมาจากข้างหน้าเหมือนกันครับผมมาจากข้างหน้าเหมือนกันครับผม
พื้นที่หน่อยนะครับ
เห็นป่ะเห็นบ้าบอกแล้วเล่นคุมศพอย่างโหด นี่มาแล้วนี่ใครนี่
เฮ้ยใครกลืนอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยยังไง เฮ้ยอนิเมะเจ็ตเล
ไปชมไปชมพูเยอะ
อนิเมะเจ็ตเลโดนไฟแรกปึ้ง
โอ้
เรียบร้อย
มันไม่มีไอ้นี่วะไอ้
แต่ว่ามันก็ได้ศพนะมันก็ได้ศพแต่ว่าคนมันเยอะกว่าเออะเอ้ยแต่มันเฮดแต่มันเฮดน้อยกว่าพูดผิด มันมันก็เอาไปเยอะเหมือนกันนะพื้นที่มันมันดูดิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้มันให้มันเล่นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเจอถ้ามึงไม่ออกมึงไม่ทันกูนะเนี่ยไอ้จุก
ไปไหนอะ
เดี๋ยวกูจะพาทัวร์นะบอกก่อนนะ
มันมันกูยังกูโหกูกูเรียกว่ากูเป็นไข้อะกูยังไม่เจอหน้าตาตอนเลยตาตอนก็ยังไม่เจอกูเลย
พาล่อง เหรอ
เออไม่มีใครเจอกูแล้วกูเป็นไข้กูไม่ได้เปิดคอมเลย
มึงก็โทรเดี๋ยวมึงก็โทรเดี๋ยวเดี๋ยวกูพาไปหา
เขาอยู่บ้านไม่รู้ตอนนั้น
โดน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 ด่าโดนด่าเลย คือเดี๋ยวก็ไปเดี๋ยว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 
บอกแล้ว แล้วคอมเมนต์ก็จะบอกว่าเหมือนที่หมอปานจุกบอกไว้เลยอย่างแม่น ขอบมากครับ
เดี๋ยวไปนะเราเนี่ยรัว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 
ไฟแรกเนี่ยโดนละโดนโดนแรกโดนเด็ดปุ๊บไฟสองไอไอไอตั้มมันจะเหมือนโค้ชอาร์เจนตินา เหมือนให้ปล่อยให้ยิงก่อนหนึ่งลูกเหมือนออสเตรเลียอย่างเงี้ยแล้วก็กลับมายิงใหม่
เขาบอกว่าเหมือนไอ้นี่แมนยูล่าสุดปะ
ห้าหนึ่ง
แมนยูล่าสุดที่เขาบอกห้าห้าสองอะ
มันฟุกครับ
อ้าว
แมนยูมันฟุกชนะครับ
ก็ก็พลิกกลับมาชนะไง
รู้ว่ารู้ นั่นแหละฟุกไง
อ้าว คืออะไร
ก็หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของแมนยูที่มันเกิดได้ในปีเนี้ยอะแล้วหลังจากนั้นมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว
อืม
ทีมอื่นก็ทำอะไรไม่ได้แล้วทำกับทีมอื่นไม่ได้หรอก
อัลติเมทเจ็ตเลยอะ
อืม อัลติเมทไอฮิวมังกาซงฮิวมังกาซอมันทำอะไรไม่ได้หรอก มันเป็นไปไม่ได้หรอก หนึ่งเปอร์เซ็นต์นี่มันเกิดเท่านั้นแหละที่แมนยูทำอย่างเงี้ย
ก็ปกติตามไม่ค่อยพูดหรอกใช่ปะ
ไม่พูดหรอก ตามพูดอย่างเดียวก็ สุดท้ายมึงก็ใต้ตีนกูกูกลับมาแล้ว King is back
เราอยู่นอกวงได้แสดงว่าเราไม่มีปัญหานี่เราอยู่ตรงนี้ก็ได้นี่มุมดี ใช่ปะนี่มุมดีสุดปะ
ได้ได้มุมนี้ได้
ไม่น่าวิ่งมาถึงนี่หรอกมั้งใช่ปะ
ใช่ครับ
เปลี่ยนสถานที่วะมึงว่าเปลี่ยน
อ่ะไม่เปลี่ยนไอ้ตั้มมันชอบสนามบินล่างนี่ตั้มอ่ะชอบสนามบินล่าง
เออ อ๋อมันแพ้เพื่อนนี่ใช่แพ้เพื่อเปลี่ยนไฟฮะ
ไม่ไม่รู้เนี่ยแพ้จริงแหละ
แผนเอาไม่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 เฟกหน่อยเหรอ
ไม่เฟก
เฮ้ยเฟกหน่อยก็ได้เฮ้ย
มันแพ้จริงครับ
โถ อยู่เอ็มดีไม่ไม่อยู่เอ็มดีพูดเลียวเลียวร้อยเลยไง
ตามตามบอกไปตามตามตอนนี้ ไม่ก็พูดเดียว
ตอแหลบ้างตอแหลบ้าง
เดียวเลย <laughs> ตอนแหลไปเดี๋ยวคนไม่ชอบอะไรเงี้ยเอาเลียวดีกว่าเขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เด็กเขาชอบเลียว
ก็อวยคนอื่นบ้างก็อวยเขาบ้าง
ถ้าถ้าถ้าขึ้นแบบพูดคำว่าเลียวเนี่ยเขาชอบกันลืมนะเขาบอกว่าเด็กเด็กเลียวเล็กขาด
นี
น่ี่
แต่มึงมันคบไม่ได้อะมึงมึงคบไม่ได้
ใครฟังพี่อิวตอนนี้คือโดนด่านะครับตอนนี้ตอน ตอนนี้ตอนนี้ใครฟังพี่อิวคือโดนด่านะเพราะพี่อิวก็โดนอยู่นะตอนเนี้ย
ทำไมวะ เขาโดนอะไรวะ
ก็โดนเรื่องเพลงพิเศษ
โอ้โห
โดนเจการด่าอยู่ตอนเนี้ย เจการลั่นให้ตาเสกอีกแล้วเนี่ย
ไว้ก่อนขออนุญาตไม่ยุ่งนะดราม่าต่างๆบอสบอสบอสน้องใช่บอสวะ ใครวะเนี่ยไม่ใช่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 ไอ้บอสขับรถอะไรวะ เดี๋ยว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 กูคุยกับน้องก่อนกูคุยกับน้องก่อนเฮ้ยเอ้ยตั้มตั้มตั้มน้องเฮ้ย
ใจเย็น ก็ ยังไงเนี่ยตั้ม
ตั้ม อนิเมะเจ็ตเลยเปิดเปิดแผนเปิดแผนด่ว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 น
ยัง ได้ได้รู้เรื่อง
เอ้ยมารับพี่ตั้มดิใคร
เอสหนึ่งหนึ่งศูนย์
เฮ้ย พี่ว่า เรามาคุยหน่อยดีกว่ามะมา ผมว่านะเรามาคุยกันหน่อยดีกว่า
น้อยหนูน้อยอาราเล่ที่ไหนเนี่ย
สายครับ
เคลียร์ดิจุก เนี่ย
หนูน้อยอาราเล่ที่ไหนเนี่ย
ขับรถชนเราเนี่ย
หนูไม่ได้ขับรถทรงคุณลุงนะหนูแค่ขับรถตามอ่ะแต่แค่รถหนูมันเร็วกว่าน่ะ
อ๋อ จะบอกว่าขับเฟอร์รารี่ว่างั้น รถปุ๊กปิ๊กจะมาเทียบอะไรปิกนิกจะมาเทียบอะไร
อืม ขับรวยเลยนี่
อ่ะอันนี้มันคือเฟอร์รารี่เหรอคะที่หนูขับอยู่น่ะ
ไม่รู้ครับน่าจะใช่แหละ
อ๋อหนูก็ไม่รู้มันคือรถอะไรแต่รู้แค่ว่ามันเร็วอยู่น่ะ
ขับซูเปอร์คาร์ขอโทษได้ไหมที่มีแต่แค่ปิกนิกที่จะพาเธอไปแคมป์อ่ะ ไม่ใช่แคมป์ก่อ
คืออะไรหรอ
ไม่ใช่แคมป์ก่อไฟนะแคมป์ก่อสร้างอ่ะเราพาเธอทำงานอ่ะไหวไหม วันละสามร้อย
เออ
เนี่ยไปด้วยกันสี่ห้าคนพอดีเลย
คืออะไรหรอ
แต่ว่านอนบนนะ
เอาทำงานก่อสร้างไงครับแบกปูนแบกอิฐไง
ข้างข้างในเต็มแล้ว
หืมหนูไม่ได้เกิดมาลำบากอ่ะ
เอางี้เดี๋ยวได้ทำงานในร่มแล้วกันเป็นตัวฉาบสีอ่ะเดี๋ยวให้เป็นฉาบสีแทนเดี๋ยวพี่ไปข้างนอกเองสี่คน
กูก็นึกว่าได้แบบทำงานออฟฟิศไม่
เดี๋ยวให้ทำงานในร่ม
กลับไปชาบสี
เออ ให้ไปฉาบสีในร่มมาจะไม่ต้องตากแดด
ไม่เอา ไม่แล้วถ้าแล้วถ้าเข้าไปข้างในแล้วตึกมันถล่มทำไงอ่ะ
อุ้ย ไม่มีอันนี้คือวิศวกรดีโครงสร้างดีแปลนดี
เพื่อหนูจะได้รู้ไงครับอืม
อันนี้คือ
แปลนดีแปลนดีทุกอย่างดีหมดครับ
อันดีแล้วก็
ใช้ลิทาครับผมลิทาลิทารู้จักลิทาไหมครับ
วัสดุดีใช่ไหม โอเคฟาริทา
ลึก
ลิทาลิ
โอเค
เออเหรอ
ทา
เออน็อตน็อตไม่ไม่ได้เปลี่ยนสเปคใช่ไหม
อ๋อ ไปไหมครับ ถ้าไม่ไปเดี๋ยวจะไปก่อนนะ
อ๋อ
จะเข้า
ไปไหนล่ะ
จะเข้าแคมป์คนงานเนี่ยสามสี่คนนะครับ
แต่มันไม่มีที่แล้วนะ
ยังไงครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวมีที่ครับแป๊บนึง อ้าว อ้าวคุณลุงเป็นไร
เชิงมวยอ่ะ
ชายาครับชายามันตั้ง auto ครับผมมันไอ้เนี่ย
คุณ คุณลุงเป็นไรล่ะ
มวยชายามันตั้ง auto ครับมันมันหยุดไม่ได้ครับถ้ามีคนถือปุ๊บมันจะตั้ง auto มวยชายา
ทำไมล่ะก็ก็รถมันเต็มไม่ใช่หรอ
เรียนเรียนมาครับเรียนมาเรียนมาเรียนมาครับเรียนมา พอดีว่าบรรพบุรุษสอนไว้ครับมวยชายามันตั้ง auto
มวยชายาคืออะไรเหรอคะคุณลุง
อ้าวไม่รู้จักท่ามวยชายาถึงตายนะครับ
ไอ้มวยชายาที่มันร้องเพลงเนี่ยครับที่มันแบบว่าไม่ธรรมดาเออเฮ้อไม่ธรรมดานั่นแหละนั่นแหละ
ถึงตายนะ หน้ามึงอะไม่มีหรอก
นั่นแหละมวยชายา อ่าแล้วมันอะไร
คืออะไรอ่ะหนูไม่เข้าใจอ่ะ
เอมิชัยด้วยป่ะ
อ๋อ
อ้าวแทงไหมอ่ะ เฮ้ยแทงไหม
อ้าวใช่ นี่
แทงเพื่อนพี่ไหมอ่ะ
อ้าวก็รถมันเต็ม
ไม่เกิดเลยไม่เอาหนูมาไปตาย
ฮะ
หนูว่าเป็นคนโดนแทงเอาเพื่อนพี่ขึ้นมา
เอ้าแล้วหนูจะโดนแทงทำไมในเมื่อพี่คุณลุงเขาตายไปแล้วเนี่ยเขาอุตส่าห์เสียสละเปลือง
อ้าว
เอ อี ดี ไปลูก
ก็ปกติเขาไม่ได้พูดกันอย่างนี้หรอกเร็ว หนูว่าเป็นคนตาย
ฮะ
ก็ปกติฉันไม่ค่อย
ไม่เคย
เออไปอย่างงี้นะ
พูดหรอก
พูดใช่